กลับมาสนทนากันต่อนะครับในรายการหนี้แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมาวันนี้เราอยู่ด้วยกันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พันศักดิ์ศุกระฤกษ์ประชาสัมพันธ์จากสมาคมแพทย์เอกชนในเรื่องของการคุมกำเนิดนะครับจากวิวัฒนาการที่เราได้ทราบมาจากอดีตสู่ปัจจุบันในช่วงที่แล้วนะครับมาสู่วิธีการใช้ยาคุมกำเนิดกันบ้างนะครับนั่นเป็นหนึ่งในวิธีหลายหลากหลายวิธีในการคุมกำเนิด
ใช่ครับ ใช่ครับ
การใช้ยาคุม
คือคือมันอย่างนี้ครับ ถ้าเราบอกว่าวิธีการคุมกำเนิดแบบไหนเนี่ยจะปลอดภัยในการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และตั้งครรภ์เราก็ต้องบอกให้ฝ่ายชายสวมถุงยางอนามัย
ครับ
แต่สำหรับคนที่อยู่กันอย่างสม่ำเสมอ
อืม
คนที่รู้แล้วว่าอีกคนนึงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
อือฮึ
การใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดในผู้หญิงก็จะปลอดภัยที่จะป้องกันการตั้งครรภ์มากกว่า
อืม
นี่ก็คือประโยชน์
ครับ
นั้นเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่เราก็จะโปรโมทคนที่มีคู่แล้วคนที่อยู่ในกิจการว่าให้ฝ่ายหญิงใช้ยาคุมกำเนิดเพราะมันเป็นลดอาการอื่นๆที่ไม่ต้องการด้วย
อือฮึ เช่น
เช่นตะกี้เราคุยกันลดอาการเป็นสิวลดอาการอาอาการที่เกิดอาการเพี้ยนๆตอนจะมีประจำเดือนลดอาการปวดศีรษะ
อืม อืม อืม
ลดอาการหน้าอกคัดตึงอะไรต่างๆพวกนี้นะครับพวกนี้ก็ชอบแล้วบางคนบอกว่ากินแล้วผิวดีด้วยก็โอเค
อืมอืม อืม ไม่มีผลข้างเคียงในแง่ลบบ้างเหรอครับการกินยาคุม
คือมันอย่างนี้ครับ สมัยก่อนเนี่ยยาคุมกำเนิดเนี่ยมีชื่อเสียงในทางร้ายมาก เพราะสมัยก่อนเนี่ยเขาให้เขาเขายังไม่รู้เกี่ยวกับยาเขาก็ใช้ฮอร์โมนแบบประเภทที่ที่คิดเอา
อืม
ฮอร์โมนรุ่นแรกๆมันก็เลยทำให้น้ำหนักขึ้น
อืม
ทำให้ร่างกายมีน้ำคั่งทำให้ปวดศีรษะทำให้เจ็บหน้าอก นะคนก็ข่าวลือมาเยอะไอ้พวกนั้นเขาเลิกใช้ในท้องตลาดมาเป็นสิบปีแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาเข้าใจสรีระของผู้หญิงเข้าใจการทำงานแล้วนั้นฮอร์โมนรุ่นใหม่เนี่ยเขาใช้ปริมาณฮอร์โมนซึ่งต่ำมาก
อืม อือฮึ
ต่ำแค่พอออกฤทธิ์ควบคุมการตั้งครรภ์
อืม
นั้นพอออกแบบนี้ปุ๊บนี่อาการข้างเคียงที่กล่าวทั้งหลายที่ตามข่าวลือบ้าบอคอแตกมันก็ไม่มี
อืม เหลือแต่อันที่เป็นดีๆ
ใช่
<chuckles>
ก็เลยกลายเป็นว่ายาเม็ดคุมกำเนิดปัจจุบันนอกจากจะใช้คุมกำเนิดแล้วมันยังใช้รักษาอาการบางอย่างซึ่งไม่ต้องการในผู้หญิงด้วย
อืม
ใช่ไหมเช่นกลุ่มอาการตอนจะมีประจำเดือนการเป็นสิวนะครับอะไรต่างๆสมัยก่อนเนี่ยบอกกินยาคุมแล้วจะเป็นฝ้า
ครับ อือฮึ อืม อืม
ในนี้ยาคุมปริมาณฮอร์โมนก็ต่ำ
อืม
ฝ้าก็ไม่เป็น
ครับมันมีกี่ประเภทยังไงบ้างอะครับวิธีการใช้ยาคุมครับ
คือยาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ย
ครับ
ยาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ยจะมีอยู่นะครับประมาณ สองสาม อย่างถ้าแบ่ง
ครับ
คืออันที่หนึ่งคือยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดเม็ดรวม
อือฮึ
นะครับอันที่สองก็คือยาเม็ดคุมกำเนิดหลังมีเพศสัมพันธ์แต่ยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดเม็ดรวมเนี่ยก็ยังแยกออกเป็นยาคุมกำเนิดชนิดที่เขาเรียกว่ามีปริมาณฮอร์โมนมาตรฐาน
อือฮึ
ก็มีปริมาณฮอร์โมนต่ำ
ครับ
แล้วก็ยังแยกว่ามีปริมาณฮอร์โมนต่ำและโปรเจสเตอโรนมีสารต่อต้านฮอร์โมนเพศชาย
อืม
รักษาสิว
อืม
ก็เป็นแบบไอ้เขาเรียกว่าแยกๆไป
อือฮึ
นะครับ
อืมครับ แต่ก็ยังมีการใช้พลาดอยู่
คืออย่างนี้ครับโดยทางทฤษฎีแล้วเนี่ยนะครับการใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดเม็ดรวมเนี่ยในพวกนี้เขาเรียก combined contraceptive pill เนี่ยนะครับ
ครับ
ที่มียี่สิบเอ็ดเม็ดกับยี่สิบแปดเม็ดเนี่ยนะครับสมัยก่อนนะที่มันเกิดปัญหาเพราะเขาให้ยาเต็มขนาด
ครับ
เพื่อการลืม
อืม
เวลาลืมเนี่ยมันก็ยังควบคุมการตกไข่ได้
อือฮึ
นะครับแต่มันเกิดอาการข้างเคียงซึ่งคนไม่อยากได้
อืม อืม
ฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดเนี่ยมันก็พอดีพอดีที่จะคุมอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดลืมเนี่ยมันก็ยุ่งเหมือนกันโดยเฉพาะถ้าลืมในระยะเจ็ดเม็ดแรก
อืม อืม
นะครับนั้น
อืมอืม
หลักการสำคัญคืออย่าลืมเจ็ดเม็ดแรก
ครับ
นะครับนี่
อืม
เวลาเจ็ดเม็ดแรกเนี่ยเขาก็เริ่มตั้งแต่มีประจำเดือนแล้วเริ่มรับประทานหรือรับประทานวันที่ห้า
อืม
ก็อย่าลืมเจ็ดเม็ด
อืม
นี่วิธีการไม่ลืมนี่ง่ายๆคุณวรินทร์
อืม
เช่นถ้าเรากินตอนเย็นเย็นนั้นลืมมากินตอนเช้าซะ
ครับ อืม อืม
แต่ถ้าเกิดลืมเกินสองเม็ดเนี่ย ต้องใช้การคุมแบบวิธีอื่นก่อน
อืม
รอจนมีเมนแล้วค่อยคุมใหม่
อืม ค่อยคุมใหม่
ครับ
ครับ แตกต่างกันไหมครับสำหรับวัยของสุภาพสตรีในการใช้ยาคุมเนี่ยครับเพราะว่าคุณหมอพูดมาทั้งกลุ่มวัยรุ่นใช่ไหมครับ แล้วก็กลุ่ม อ่า สาวที่อาจจะสูงวัยขึ้นมาหน่อยนึง
ครับ
อ่าที่มีบุตรมาแล้วใช้ยากับยังไม่เคยมีเลย
คือ อ่าอ่าอ่า
เออ
คือช่วงวัยเจริญพันธุ์ผู้หญิงเนี่ย
ครับ
คือวัยอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี
อืม
ช่วงวัยนี้เป็นช่วงวัยที่ผู้หญิงมีลูกได้ง่าย
ครับ
ก่อนหน้านั้นกับหลังนั้น
อืม
มันก็จะมีลูกได้น้อยลง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นยาเม็ดคุมกำเนิดสำหรับผู้หญิง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีเนี่ยถ้ารับประทานผิดพลาดเมื่อไหร่มันจะท้อง
อืม
แต่ไอ้หลังๆพวกอายุสี่สิบปีไปแล้วเนี่ยบางคนเขาใช้นะครับคือผู้หญิงในนี้เวลาใกล้ๆวัยทองเนี่ยฮอร์โมนเพี้ยนประจำเดือนเพี้ยนคุณหมอก็มักแนะนำให้กินยาคุมเหมือนกัน
อืม
ก็ควบคุมได้
อือฮึ
พวกนั้นไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องท้อง
อืม
เพราะมันก็ใกล้ๆจะหมดแล้ว
อือฮึ
แต่ที่นี้น้องๆวัยรุ่นเนี่ย
อืม
จอนก่อนอายุยี่สิบเนี่ยมันก็แล้วแต่คน
อืม
คนไหนสุขภาพดีคนไหนประจำเดือนมาสม่ำเสมอกลุ่มนี้เนี่ยเวลารับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดเพื่อไปรักษาสิวหรือเพื่อลดน้ำหนักหรือเพื่ออะไรต่างๆต้องระวัง
อืม
ว่าถ้ามีการคุมกำเนิดร่วมด้วยนะ
อือฮึ
คือถ้าแค่แค่นั้นไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดมีมีเพื่อนผู้ชายและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันด้วยเนี่ย ต้องระวังว่ากินอย่าพลาดเพราะพลาดมันท้อง
อืม อืม ยิ่งกินตั้งแต่กลุ่มที่ยังเป็นวัยรุ่นมาเลยเนี่ยนะฮะอาจารย์
ครับ
อ่า มีไหมฮะที่ว่ากินไปกินไปพอ มัน มัน มันอยู่ใน มันตกค้างในร่างกายจนแบบว่าทำให้เป็นหมันถาวรไปเลยไหมครับ
โอเคครับ
แบบว่าจะมีพออยากจะมีลูกแล้วจะไม่มีเอาสิครับ เพราะว่าคุมคุมมาเยอะ
ขอบคุณมาก คุณวารินนี่ถามตรงประเด็นเลยคนจะกลัวนี้
<laughs> ฮะ ฮะ
ว่ายาไม่คุมกำเนิดกินเป็นนานๆจะเป็นหมันไหม
อืม
คำตอบสำหรับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคือไม่เป็นและไม่เป็นอย่างเด็ดขาดด้วย
ครับ
ปัญหามันอยู่ตรงนี้ เวลาคุณกินยาเม็ดคุมกำเนิดมันก็จะควบคุมให้ไข่ไม่ตก
ครับ
ถูกไหมครับเวลาไข่ไม่ตกเนี่ยเยื่อบุโพรงมดลูกมันจะต้องบางลง
อืม
แต่ไม่ใช่ไม่ดี
อืม
บางลงก็ทำให้ประจำเดือนน้อยลงปวดประจำเดือนน้อยลง
ครับ
เวลาหยุดรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดมันก็ต้องรอเวลาให้เยื่อบุโพรงมดลูกมันหนาตัวขึ้นก่อน
อืม
รอให้รังไข่เนี่ยซึ่งมันโดนใส่กุญแจมือไว้เนี่ย
อือฮึ
มันมันฟื้นตัวออกกำลังกายก่อน
อืม
มันก็ต้องใช้ระยะเวลาหนึ่ง
อือ ม
หกเดือนถึงปีหนึ่ง
อืม
ถูกไหมครับระยะถ้าเกิดกินยาคุมกำเนิดนานๆเช่นเป็นสิบสิบปีเนี่ยเวลาหยุดบางทีก็ใช้เวลาเป็นปีกว่าจะกลับมา
อืม
ฉะนั้นคนก็เลยบอกว่าเป็นหมัน
อืม
แต่ถ้าเกิดไปหาแพทย์ผู้ชำนาญการเนี่ยรักษามีลูกเนี่ย
ครับ อืม
เขาก็ให้ยากระตุ้นการตกไข่มันก็ตกไข่ได้
อ๋อ
มันก็ไม่เป็นไร
ครับ คือดีที่สุดเลยเนี่ยก็คือไม่ต้องใช้ยาถูกไหมอาจารย์
<laughs> คือ
แต่มันมันก็เป็นเรื่องที่ยาก
คือดีที่สุดเนี่ยดีที่สุดก็คือคุมกำเนิดแบบธรรมชาติซึ่งไม่ปลอดภัย
แบบธรรมชาติซึ่งไม่ปลอดภัย
ครับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมครับไม่มีของฝ่ายชายบ้างเหรออาจารย์
ฝ่ายชายเนี่ย
ยาคุมเนี่ย
ก็มีอยู่สองสามอย่าง หนึ่งเนี่ยต้องใช้ถุงยางอนามัย
อือฮึ
อันนั้นก็เป็นมาตรฐาน
ครับ
เพราะว่ามันก็ป้องกันการติดเชื้อด้วย
อืม
ต่อมาก็เพราะว่าเราจะทำให้ตัวอสุจิลดลงได้ไหม
อืม
นะครับ แต่ก่อนเขามีงานวิจัยแล้วผมขำมากงานวิจัยนี้คนกลัวมากเลยมีสมัยเคยได้ยินมากินขึ้นช่ายแล้วเป็นหมันเนี่ย <laughs> นะเขาก็ทำงานวิจัยในหนูว่าที่ถ้าผู้ชายกินขึ้นช่ายซะการผลิตตัวอสุจิจะน้อยลง
อืม
คนอ่านก็ตกใจใหญ่แต่ถ้าไปอ่านลึกๆเลยจะพบว่าไอ้โดสหรือขนาดของขึ้นช่ายที่คนจะต้องกินเนี่ย
หมดไร่หรือเปล่า <laughs>
เออเพื่อให้ได้ผลเท่ากับที่หนูไม่กินเนี่ยคุณต้องกินวันละหนึ่งคันรถเล็กเป็นเวลาต่อเนื่องกันหนึ่งปีไม่มีใครกินได้หรอกผมก็รู้ถูกไหมครับนั่นก็คือความแสดงให้เห็นว่าการผลิตตัวอสุจิเนี่ยห้ามยาก
อืม
นะครับต่อมาก็บอกว่าถ้าเราเอาฮอร์โมนเพศชายฉีดเข้าไปเยอะๆแรงๆมันอาจจะไปยับยั้งสมองไม่ให้ส่งสัญญาณไปกระตุ้นลูกอัณฑะ
อืม อืม
แล้วให้การผลิตตัวอสุจิน้อยลง
อืม
ก็ต้องฉีดกันเยอะเหมือนกันนะครับความจะเอาอยู่
อืมอืมอืม
นะครับมันก็สรุปไม่มีผู้ชายในคุมยาก
ครับ อืม
นอกจากถุงยางแต่ผู้หญิงเนี่ยจะให้มั่นใจผู้หญิงก็ต้องกินยาคุมหรือฉีดยาคุมหรือฝังยาไปด้วย
อืม อืมมันเลยกลายเป็นดูเหมือนกับว่าโอ้โหเป็นสังคมที่ไม่เท่าเทียมกันนะฮะมันเป็นประเด็นของทางด้านกลุ่มที่เคลื่อนไหวเรื่องสิทธิสตรีบ้างไหมครับเนี่ย
มัน คืออย่างนี้ครับคุณวารินครับอันนี้อันนี้เป็นประเด็นจริงๆมีคนบอกว่าทำไมหมอทั้งหลายวางแผนแต่ควบคุมผู้หญิงไม่วางแผนควบคุมผู้ชาย
ครับ อืมอืม
คำตอบแบบนักวิชาการก็คือผู้ชายมันคุมยาก
อืม
คุมการสร้างตัวอสุจิยาก
อืม
เพราะแต่ละทีแต่ละเดือนผู้ชายจะสร้างทุกๆสามเดือนสองเดือนครึ่งเจ็ดสิบสองวัน
ครับ ครับ
มันสร้างมาทีเป็นสิบสิบล้านร้อยร้อยล้าน
อืม
คุมยังไงมันก็ยังหลด
อืม
แต่ผู้หญิงเนี่ยเดือนไข่มันฟองเดียว มันคุมง่ายกว่า
อืม อืม
ที่สำคัญที่สุดถามว่าทำไมเราถึงต้องพยายามจะควบคุมทางด้านฝ่ายหญิง
อืม
เพราะผู้หญิงเป็นคนตั้งท้องนะคุณวาริน
อืม
ผู้หญิงเป็นคนเกิดปัญหาแทรกซ้อนระหว่างตั้งครรภ์หมดเลยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นที่เขาวิเคราะห์หรือทำการวิจัยเพื่อที่จะดูแลผู้หญิงเนี่ยเขาดูแลเพื่อสุขภาพผู้หญิงไม่ใช่กดขี่ข่มเหงผู้หญิงแต่เขาดูเพื่อความปลอดภัยของผู้หญิงมากกว่า
อืม <chuckles> ให้ปรับทัศนคติใหม่นะ
ใช่ครับให้คิดในทางบวกกันนะครับ
เราเป็นห่วง <chuckles> ครับ
นะฮะว่าเราเป็นห่วง นะครับเพราะให้ผู้ชายคุมนะไม่ปลอดภัยแน่
อืม
นะครับ
อืมครับ
ท้องทุกทีครับ
แต่ไม่มีเคสที่ว่าใช้ยาคุมมากจนเป็นหมันใช่ไหมครับที่ผ่านมามีสถิติมีตัวเลขไหมครับ
ยังไม่มีครับแต่ทำให้มีบุตรยาก
ที่คนกลัวๆกันเนี่ย อืม
แล้วต้องไปหาหมอรักษาให้มีบุตร
อืม อืม
ทีนี้ในสมัยก่อน
อืม
สมัยก่อนต้องใช้คำว่าสมัยก่อนหกสิบปีอะไรเนี่ยที่เขาใช้ยาคุมเนี่ย
ครับ อืม อืม
สมัยนั้นเนี่ยพอไม่มีลูก
อืม
และไปหาหมอหมอที่รักษามีลูกยากสมัยนั้นยังไม่ได้พัฒนานะครับ
อืม
พอเราเจอหน้าเขาบอกว่าคุณเป็นหมันแล้วเลิกไม่ต้องรักษา
อืม
มันเลยติดหัวมา
อืม
ไอการพัฒนาการรักษามีลูกยากเนี่ยมันพัฒนาระยะยี่สิบสามสิบปีหลังนี่เอง
อือฮึ
คือเดี๋ยวนี้เราไม่ใช้คำว่าเป็นหมัน
อืม
นอกจากคุณไม่มีไข่คุณไม่มีสเปิร์ม
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
แต่เราบอกคุณมีลูกยากเช่นไข่คุณตกช้าเราก็กระตุ้นให้ตกไข่
อืม อืม
สเปิร์มคุณน้อยเราก็เอามาทำเด็กหลอดแก้วทำอิกซี่ซะ
อือฮึ
มันก็ท้อง
อืม
ฉะนั้นเดี๋ยวนี้เวลาเทคโนโลยีการเจริญพันธุ์เนี่ย
อืม
เราก็จะไม่ชอบบอกแล้วว่าใครเป็นหมัน
อืม
ถึงบอกว่าเหลือสองกรณีคุณไม่มีไข่กับคุณไม่มีตัวอสุจิ
อืม อืม
ที่เหลือก็ใช้เทคโนโลยีกันหน่อย
อืมช่วยได้เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
นอกจากจะพูดถึงผลข้างเคียงกับตัวคนทานยาเองแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์
ครับ
ถ้าเกิดอะมีลูกแล้วเนี่ย
ครับ
มันตกไปถึงลูกไหมฮะ <laughs> ยา
โอเคโอ้
ยาต่างๆที่ใช้กันมาเนี่ย
เป็นคำถามที่ดีมากเลย
ครับ
คือคนพอไม่เข้าใจเราก็จะกลัว
อืม
การกินยาคุมกำเนิดเนี่ยนะครับ
ครับ
เขากินเพื่อยับยั้งการตกไข่
อือฮึ
เพราะนั้นทุกเดือนมันก็จะมีประจำเดือนมาคุณก็รู้คุณไม่ท้อง
อืม อืม
พอประจำเดือนขาด
อืม
นะครับอย่างมากคุณก็กินยาเกินไปอีกไม่กี่เม็ดหรอก
อืม
แล้วคุณก็ไปตรวจว่าคุณท้อง
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
ช่วงนั้นมันยังไม่ได้เป็นตัวอะไรเลย
อืม
มันแค่ปฏิสนธิ
อือฮึ
นะครับที่ ถ้าเกิดมามองต่อยาคุมกำเนิดชนิดเม็ดรวมที่มีปริมาณฮอร์โมนต่ำที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย
อือฮึ อืม
ปริมาณฮอร์โมนมันน้อยมากเกินกว่าที่จะทำอันตราย
อืม
ต่อทารกในครรภ์
อืม
ที่เรากลัว
อืม
เรากลัวยาเม็ดคุมกำเนิดหลังมีเพศสัมพันธ์ซะมากกว่า
อือฮึ
เพราะในกลุ่มนั้นเขาจะต้องใช้ปริมาณฮอร์โมนที่แรงๆมากๆซึ่งมากินเข้าไปมันอาจจะกระทบต่อการพัฒนาของเด็ก
อืม อืม
แต่ยาคุมกำเนิดธรรมดาธรรมดาที่ขายกันในท้องตลาดที่เป็นแผงๆยี่สิบเอ็ดเม็ดกับยี่สิบแปดเม็ดเนี่ย
อืม อืม
ไม่มีอันตรายไม่ว่าเป็นปริมาณต่ำหรือปริมาณปกติ
อืม
เพราะถึงเป็นปริมาณปกติมันยังน้อยเกินไปที่จะทำอันตรายครับ
อืมครับ
สรุปว่ามันง่ายว่ามันปลอดภัย
มาปลอดภัยนะครับ
ครับ
เอาละครับ เดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาดูเรื่องของความเข้าใจผิดที่ยังมีกันอยู่นะครับในเรื่องของการคุมกำเนิด เพราะว่าเราก็ยังคงเห็นในเรื่องของการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะครับ รวมไปถึงการใช้ยาในลักษณะที่ผิดนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาปิดท้ายกันต่ออีกช่วงหนึ่งกับคุณหมอพันศักดิ์ศุกระฤกษ์ครับ